สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ปิดเสียงปิดเสียง แล้วครับพี่กั้ง แนะนำรายการนะครับพี่กั้งนี่รายการอะไรครับ
<laughs> นี่รายการWanwarinท Market Place นะคะ
อ๋อ
เราจะเสนอทรัพย์สวยๆ
EP ที่เท่าไหร่นะครับ
EP ที่ 52
อ๋อขอบคุณพี่กั้งครับมาใน EP 52นะ
ใช่ ซื้อหวยเลย <laughs>
<laughs>
วันนี้พี่กั้งก็จะมีทรัพย์สวยๆมาเสนอ
ครับ
นะคะ มาแนะนำว่าไอ้ตรงเนี้ยมันน่าซื้อไหม น่าจับจองเป็นเจ้าของหรือเปล่า
อืม ครับ
นะคะ ก็จะเป็น EP ที่น่าดูอีก EP นึงเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
จับจองเป็นเจ้าของเอ้าโสดเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
ทรัพย์ยังโสดอยู่
ยังโสดยังโสดอยู่นะ
ใช่ใช่ทรัพย์แบบดีมากเลยโสดค่ะน้องนัท
ครับ มี จะมีที่ไหนน่าสนใจครับพี่กั้งครับ
ตอนนี้นะคะพี่กั้งจะขอเปิดเป็นที่บ้านปาริชาติก่อนละกันเนาะ
ปาริชาติอยู่ที่ไหนครับพี่กั้งครับ
บ้านปาริชาติจะอยู่ตรง รู้จักวัดศรีแสงทองไหม
วัดศรีแสงทองเส้น
ถนนอุบลตระการ
ค่ะฮะ
ถ้าจะ คนอุบลก็จะพูดว่าเป็นหลังกองหลังสนามบิน
เส้นกองบินสนามบินครับ
ถ้าคนอีสานก็จะเรียกว่าหัวสนามบินเนาะ เขาก็จะแบบว่า
อืม
ทำเลโซนนั้นน่ะมันจะดีตรงที่ว่าหนึ่งแหละใกล้โรงพยาบาล
ครับ
ใกล้สนามบินเป็นแหล่งที่แบบ
ครับ
ทำเลดีอ่ะในราคาเบาๆที่ไม่แรงมากนะคะกับเนื้อที่บ้านเนี่ยจะอยู่ที่54ตารางวานะน้องนัท
โอ้เยอะเยอะนะครับ
เนื้อที่เยอะเราก็แค่ถ้าพูดตรงๆก็คือบ้านอาจจะมีอายุเยอะนิดนึงแต่ว่าราคา
ครับ
1.5 ล้าน แต่สามารถต่อรองได้อีกนะคะเพราะว่า คุณยายนะคะคุณยายที่เป็นเจ้าของบ้านน่ะ
ครับ
ก็ อยากจะขายเพราะเนื่องจากว่าคุณยายลูกสาวเพิ่งแบบคือคุณยายอยู่คนเดียว
โอ้
ก็อยากจะย้ายไปอยู่กับหลานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
เขาจะไปอยู่กับหลานเนาะแล้วคุณยายอยู่ที่นี่คนเดียวใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะเพราะลูกสาวแกเพิ่งเสียไป
สาวเสีย
ใช่ค่ะก็เลยอยากจะเปลี่ยน ให้มีคนได้ดูแลแกเพื่อที่จะแบบว่าเปลี่ยนเอาเจ้าของใหม่เข้ามาดูแลบ้านเพราะว่าคุณยาย70ก็คงจะไม่ไหวแล้วนะคะที่จะดูแลบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้
โอ้ ครับ ครับ อืม อืม
ค่ะ
ซับแรกก็ดึงซีนดราม่านะ
ดราม่าดราม่ามากใช่ไหมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ขอดึงกลับมาใหม่คือดึงกลับมาใหม่
ซับสุดท้าย ดึงอารมณ์นะ ครับครับ
<laughs> เราจะไม่ดราม่ากันนะคะที่จะบอกว่าถ้าซื้อในราคานี้นะคะก็สามารถต่อรองกันได้ซึ่ง
ครับ ครับ
พยาบาลหรือว่าที่ทำงานอยู่ในละแวกนั้น
ทำงานใกล้โรงพยาบาลเนาะงานใกล้โรงพยาบาล
ใช่ใช่พี่ว่าเหมาะสมนะเพราะว่าเข้าไปแค่300เมตรเอง
ในตัวโรงพยาบาลครับ
จากถนนอุบลตการซอย 13 เข้าไป300เมตรเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเจอบ้านแหละมันเป็นทำเลที่โอเคนะ
เข้าไป 300 เมตรอ๋อ ครับครับ สภาพบ้านถือว่าสวยนะครับ
ค่ะปรับปรุงอีกนิดหน่อย
1.5 ล้านอยู่ในเมือง
ใช่นะคะก็คุยกันได้นะคะต่อรองกันได้อีก
ครับ ซื้ออยู่ก็ได้นะเนี่ยซื้อปล่อยเช่ายังได้นะอืมฮะ
ถูกถ้าน้องนัทเขาเป็นสายลงทุนนะคะพี่กั้งชอบมากเลยคือแบบนัทเขาจะเป็นสไตล์แบบมองการไกลนะคะท่านผู้ชมก็จะต้องแบบติดตามน้องนัทได้เลยเพราะว่า
อืมครับ
เขาสามารถที่จะบอกได้เลยว่าทำเลนี้โซนนี้ปล่อยเช่าแล้วมันจะ
ครับ
work ไหม สาวๆพยาบาลหนุ่มๆพยาบาลสามารถมาเช่าอยู่ได้เนาะเราทำธุรกิจนี้ได้เลยนะคะ
อืมครับ
เป็นคนหนึ่งที่พี่ก็ชอบนะบ้านเลขที่8/9นะคะ
8/9 อ๋อมีตัวเดียวด้วยสวยนะ8/9
ใช่ สวยนะเลขก็สวยพี่กั้งให้หวยหลายรอบแล้วนะคะ <laughs> แล้วเป็นไงบ้างน้องนัทดูบ้านแล้วแบบ พอโอเคไหมชอบไหมแบบไหวไหม
ชอบชอบครับทรงบ้านก็ เป็นทรงที่ก็ยังนิยมอยู่เนาะทรงเป็นแบบ จะต้องปรับปรุงหนักเลยเท่าที่ดูปรับปรุงนิดหน่อย
ปรับปรุงนิดหน่อย
ตามอายุก็ทามีทาสีมีอะไรเงี้ยแต่ทรงหลังคาอะไรเงี้ยก็ดูสวยดูเป็นจั่วสวย1.5
ใช่ ค่ะ
ล้านส่วนในเมืองเพราะว่า3 วันก่อนขาย1.3 ล้านแต่อยู่รอบเมือง <laughs> แล้วลูกค้าก็มาดูเยอะเหมือนกันถ้าใครพลาดหลังนั้นแนะนำหลังนี้ฮะ
อ๋อ เออ ไอ้ร้านสามหลังนั้นใช่ไหมเออหลังนี้ผ่านไปก็แวะเข้าไปดูได้นะคะจะมีป้ายพี่กั้งติดอยู่ก็โทรมาคุยได้หรือว่าคุยกับน้องนัทหรือว่าทุกๆคนที่เป็นเซลล์ของWanwarinได้หมดเลยนะคะบ้านก็
ใช่ฮะ <laughs> แนะนำหลังนี้ครับ ครับ ครับ
น่าอยู่ค่ะ
ได้อยู่นะ
3ห้องนอน1ห้องน้ำก็จะเป็นจำนวนห้องน้ำอาจจะเป็นสำหรับบ้านที่แบบมีอายุเยอะเนาะเขาก็จะเมื่อก่อนจะใช้ห้องน้ำไม่ค่อยเยอะกัน
ครับ อืม
นะคะเราก็ค่อยไปปรับปรุงเพิ่มเติมอีกได้เพราะว่ามันมีพื้นที่ข้างหลังอีกเยอะอยู่ท
ครับ
ี่จะสามารถที่จะทำห้องน้ำเพิ่มได้อีกอยู่นะคะ
อืม
ส่วนราคาก็มาต่อรองกันได้นะคะคุณยายใจดีค่ะ
ครับ
ก็งดเรื่องดราม่าไปก่อนนะ
<laughs> อ่า
ก็เอาเป็นว่าราคาเหมาะราคาดีมากพี่กั้งแนะนำเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็
ครับ
ทีนี้ จบจากบ้านเนี่ย
เป็นไงครับพี่อัน
อยากจะเสนอที่ดินเนาะ อันนี้พี่กั้งไปดูเองนะก็ที่ดินที่นาจะหลวย
อืม วินัยดีมากเลยครับเดินทางรับ
เป็นอะไรที่
เดินทาง
การเดินทางนะคะก็จะเป็นชั่วโมงอยู่นะ
รับจริงนะฮะไม่รับผ่านโฉนดเนาะไปจริงด้วยไปลงพื้นที่จริงด้วยนะ
ดิฉันลงพื้นที่จริงค่ะขอบอกคือ
ฮะ ฝากขายกับเรานี่เราไปพื้นที่จริงนะครับ
ถ้ามองไม่เห็นภาพเราจะพูดไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
ถ้าอยู่ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคะถ้าสมมติว่าน้องนัทได้เห็นที่จริงไปติดป้ายไปเข้าไปแล้วมันแบบ
ครับ
feel มันจะได้มันจะมี inner ออกมา
อืมถามปุ๊บ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ถามได้เลย
<laughs>
กุมารทอง
ครับ
นะคะก็ที่ดินแปลงนี้นะคะนาจะหลวยพี่จะบอกว่าเนื้อที่จะอยู่ที่2ไร่5ตารางวาก็ตีซะ2ไร่เนาะอันนี้ก็
ครับ
จะเป็นที่ที่อยู่ติดกับเกษตรอำเภอนาจะหลวยเลยคือในตัวเมืองเลยไม่ต้องออกไปไหนเลยใช่
อ๋อ อยู่ในตัวเมืองเหรอฮะ โอ้ครับ
แปลงนี้อาจจะยังไม่ได้มีถนนคอนกรีตแต่ฝั่งตรงข้ามถนนคอนกรีตกำลังลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะมาฝั่งนี้
ครับ อ๋อต่อไปเป็นแปลงนี้เนาะ
ใช่แปลงนี้เขาให้เช่าปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะหน้ากว้างก็จะอยู่ประมาณ40เมตรลึกประมาณ90ประมาณนะคะก็
อืม
เข้าไปจากหน้าซอยเนี่ยเข้าไปไม่เกิน100เมตรอ่ะ
ครับ
ก็จะเจอที่ดินอยู่ขวามือนะคะ ซอยนี้จะติดกับเกษตรอำเภอเลยถ้าสมมติว่าเราวิ่งเข้านาจะหลวยใช่ไหมเราก็จะต้องผ่านเดชอุดม
ครับ ครับ
ไปโซน จะไปฝั่งน้ำยืนหรือจะไปฝั่งบุญทลิกก็ได้แล้วก็เข้าตรงหานาจะหลวยก็คือเจอสี่แยกนาจะหลวยจะเจอโรงเรียนนะคะแล้วก็พอเจอสี่แยกเราเลี้ยวขวาเข้าไปที่เกษตรผ่านเกษตรอำเภอนาจะหลวย
อืม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะเจอที่เลยไม่ได้ลึกมากนะเข้าไปประมาณ600เมตรตีซะ
อืม
เกือบ 800แหละ
แล้วไฟฟ้านี่ต้องดึงเข้าไปประมาณ นะประมาณ300
300ไหม
เมตรครับ
เพราะว่าไฟฟ้าเห็นไหมอยู่หน้าที่
อ๋อครับ
มีเสาไฟแล้ว
ทางเข้ามีเสาไฟไปแล้วเนาะ
ใช่ ถนนกว้างมาก
ครับ
ตรงถนนเลนใหญ่นะแล้วก็เข้าไปในซอยเนี่ยก็สวนทางกันได้ นะคะ
อืม
พี่ว่า ถ้าเป็นคนที่ชอบ ติดเขาข้างหลังติดเขา
โอ้มีติดวิวภูเขาเลย
คือ วิวจะมองเห็น ภูเขานะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ตรงนั้นน่ะ ภูจองนายอย
อ๋อที่อ๋อตรงนี้ไปกางเต็นท์ได้ด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะพี่ยืนอยู่ตรงที่น่ะจะมองเห็นภูจองนายอยเลย
เป็นโซนอุทยานนะ อืมครับ
มัน work นะเนี่ยค่ะพื้นที่ตรงนี้ก็จะประมาณนี้
อ๋อด้านหลังเป็นวิวภูเขา
ใช่ข้างหลังเป็นวิวภูเขาแล้วก็เราจะขับผ่านอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยตัวนี้เส้นทางนี้ก็สามารถทะลุไปภูจองนายอยได้ด้วย
ครับ อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่นะ
ถ้าใครชอบเขานี่ดีเลยครับ
ใช่ค่ะก็จะมี แฟนต่างชาติ
ฮะ
ที่เขาชอบแบบอย่างเงี้ยโซนแบบหนาวๆนิดนึงภูเขานิดหน่อยเขาก็โทรมาถามอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่พื้นที่แถวละแวกนั้นที่อยู่ทางนาจะหลวยแล้วก็อยากจะได้ทรัพย์ที่แบบว่าอยู่ในตัวอำเภอนาจะหลวยซึ่งขับออกไป500เมตรอย่างเงี้ยซ้ายมือก็จะเป็นพวกเซเว่นบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหาของกินก็ไม่ได้ยากมาก
ครับ ครับ
นะคะถ้าจะไปทำบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบ้านสวนที่อยู่ในเมืองเนาะไม่ได้จะไกลตัวอำเภอมาก
อืมใช่ใช่เป็นบ้านสวนแล้วก็แปลงพื้นที่ดินก็สวยด้วย
ครับ
นะคะก็ทำบ้านสวนได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงได้นะคะทำเป็นโฮมสเตย์ได้ทำเป็นที่ที่สามารถเราสามารถพัฒนาอสังหาตัวนี้ไปได้อีกเยอะนะในความคิดของพี่กั้งนะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ว่า อาจจะแบบว่าลงทุนทำเป็นโฮมสเตย์เล็กๆแล้วพานักท่องเที่ยวเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นศูนย์การเรียนรู้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันติดภูจองนายอยไปอีกหน่อยก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำตกห้วยหลวงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วอะค่ะเราสามารถที่จะพัฒนาไปได้อีกไกลเลยนะอืม
ฮะ ครับ ครับ คุณพีถามว่าเหมาะกับทำอะไรอันนี้ที่พี่กั้งแนะนำก็คือเกี่ยวกับยังเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวเนาะ
อ่า ถูกถูกยังเป็น
เป็นโฮมสเตย์อะไรเงี้ยครับ
โฮมสเตย์ พี่กั้งว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็อยากจะไปในแนวอย่างนั้นนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาจะติดอยู่แต่กับห้างอย่างเดียว
อืมครับ
จริงๆธุรกิจเชิงแบบนี้บ้านเราน่าจะพัฒนาได้อีกนะคะ
เป็นทิศทางของบ้านเราครับ
อืมใช
อุบ่ลยัง เป็นพัฒนาไปในรูปแบบของเกษตรการพักผ่อนเป็นแคมปิ้งเป็นแนวเนี้ย
ใช่ใช่เป็น
จะเหมาะเราเป็น
ทำเป็นแคมป์ได้
จุดเด่นของเรานะฮะ
อืมถ้าเรามี อากาศดี ทำเลดีแล้วก็ได้ความรู้ด้วยแล้วก็อาหารอร่อย
ฮะ ฮะ
แล้วก็ที่พักชิคๆนิดนึงนะ
ฮะ
คูลๆไปถ่ายรูปเนี่ยคนชอบเอาไปลงอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะเราก็พัฒนาได้นะพี่ก้างว่า มันไม่ได้แบบว่า แบบไกลมากหรือว่าทำอะไรไม่ได้เลยซึ่งจริงๆแล้วแหล่งตรงเนี้ยใกล้ที่ท่องเที่ยวมากแต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะพัฒนาไปทางไหน
ฮะ ครับ
เนาะ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะราคาเสนออยู่ที่2.5 ล้าน
เนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่การแปลงเนี่ย
เนื้อที่ 2 ไร่5 ตารางวา
2 ไร่ตกไร่ละล้านเนาะละล้านนิด
ใช่ ต่อรองได้นะคะ
ๆเนื้อที่เท่าไหร่คุณพีถามประมาณ2ไร่เนาะ5 ตารางวาก็ตีวานะครับ
2 ไร่ 5ตารางวาค่ะ เข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะคะตอนนี้มีอยู่คุณพีคุณเบียร์นะคะขอบคุณมากนะคะที่มาดูไลฟ์กับเรานะคะ2 ล้านไลค์
2 ล้านไร่
2 ล้านคน
64 ล้านคนขอบคุณ64 ล้านคนนะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ยังติดตามกันอยู่นะคะดูให้จบนะคะแล้ว
แปลงนี้แนะนำคนที่ อาจจะอยู่ในเมืองตอนนี้เนาะอาจจะไม่แบบเคยมาทำงานในเมืองอาจจะแบบมีตังค์อยาก
ค่ะ
ซื้อเก็บไว้หรือว่าเผื่อว่าตัวเองจะย้ายกลับไปอยู่
ใช
ตัวอำเภอเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็แนะนำได้ครับ
่ ใช่ใช่ก็ต้องเอาคนที่แบบแนะนำคนที่แหล่งอยู่เคยอยู่ที่นั่นหรือ
ครับอาจจะเคยอยู่ที่นั่นนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันด้านหลังติดเขา
ถ้าด้านหลังเห็นมองเห็นเขาก็ยังไม่เชิงว่าติดเขาเลยแต่ว่าสามารถทะลุไปหากันได้
อืม อืมวิวภูเขา แต่ถ้าแต่ชอบเขาไม่เป็นไรแต่ถ้าชอบเรา
ขับรถไปอีกหน่อย ไอ้ยะ ถ้าชอบเราก็ยุ่งเลยนะ <laughs> มีคนโสดอยู่นะคะน้องพีเราโสดอยู่นะคะตอนนี้ป๋ามากค่ะป๋ามากค่ะตอนนี้
ของโปรดิวเซอร์ทีฮะ ชนแก้วครับพี่ข้างครับ
ชนแก้วค่ะชนแก้วพูดมากไปแล้ว <laughs> โปรดิวเซอร์เราแอมแอมแล้วอ่ะ
ต่อไป ฮะ ยิงโฆษณาไปที่โปรดิวเซอร์นะ
<laughs> ก็แนะนำนะคะแปลงนี้ก็สวยอีกแปลงหนึ่งนะคะน้องนัท
ครับ ครับ
ในความคิดของน้องนัทเป็นไงบ้างคะสำหรับสองซับแล้วที่พี่กั้งเสนอมา
ดูดีครับ
พอฟัดพอเหวี่ยงไหมคะ
รสนิยมดีมากเลยครับพี่กั้งครับ รสนิยมดีมากนะฮะ ผมชอบ ถ้าในบ้านบ้านหลังแรกก็เหมาะกับ ปรับปรุงปล่อยเช่าเนาะเพราะบ้านเช่าของวันมาดินเนี่ยเข้ามาปั๊บออกละ
เช่ามา3วันไม่บางอันก็ไม่ถึงวันก็ไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
เป็นอะไรที่ work มากสำหรับธุรกิจบ้านเช่าที่กั้งแนะนำมากเลยนะ
ใช่บ้านเช่า
แนะนำมากเลยสำหรับคนที่แบบพอเหลือพออะไรอย่างเงี้ยสามารถลงทุนด้านนี้ได้
แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ โอ้2 ไร่ถือว่าเยอะนะฮะแล้วก็อยู่ในเขตของ
อำเภอเมืองตัวอำเภอใช่
ตัวอำเภอก็ถือว่า ไม่ได้ออกไป
ไม่เลยค่ะ
ใช่ครับถ้าเป็นอำเภอใหญ่ๆมากก็จะอยู่ใกล้ตัวอำเภอนี่จะยากหน่อย เพราะในพื้นที่เขตอำเภอมันจะเต็มแล้วถ้าเป็นรีสอร์ทก็จะ อาจจะต้องแบบทำให้ดูแตกต่างหน่อย
ใช่ใช่
เนื้อที่2 ไร่หนึ่งผมว่าโอเคเลยครับพี่แดงครับ
ใช่ค่ะ มันโอเคนะในความคิดของพี่ ตอนแรก feel ของเราอ่ะ เราก็ดูใน Google Map อยู่ก่อนที่เราจะไปอ่ะ
ครับ
แต่เจ้าของก็บอกเราอยู่ว่าอยู่ในตัวอำเภอนะซึ่งเราก็กลัวว่าเอ้ยมันจะออกไปไกลไหมอะไรอย่างเงี้ยคำว่าอำเภอเนาะบางทีห่างไปอีก10
อืมครับ
โลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะคะขับรถปื๊ดถึงสี่แยก ขวาซ้ายมือเป็นโรงเรียนนาจะหลวยเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลยแล้วก็ไปเจอเกษตรอำเภอแล้วก็เจอที่เลย
ครับ
แถวนั้นมีเขาเรียกว่ามี
ดี
สถานที่ราชการหมดเลยแถวนั้นนะอบอุ่นค่ะอบอุ่น
อ๋อเขตราชการ
<laughs> แล้วก็มีหาของกินได้เยอะมากหน้าปากซอย
ไม่เหงาเนาะ
ไม่เหงาไม่เหงาไม่เหงาเหมือน
อย่าไปอยู่นั่นมันเหงาว่าอยากเดินมาคุยกับใครก่อนนะ <laughs> เหงานะ
ก็ต้องไปหาเขาอะ
<laughs> แต่จะห่างเขาไม่ได้นะ
<laughs> อ้าวทีนี้เดี๋ยวก็สำหรับแปลงนาจะหลวยก็
ฮะ เป็นแปลงไหนครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะก็ฝากไว้ในใจด้วย
ครับ ฮะ ช่วงนี้น่าจะเลือกตั้งไปหมดแล้วนะพี่กั้งนะ <laughs> น่าจะมาหาเสียงอะไรตอนนี้นะ
เออเอาไม่เป็นไร
ต่อไปแปลงไหนครับ
อย่าลืมนะคะแปลงต่อไปนะคะจะเป็น
ครับ
กลับมาบ้านเราอีกรอบหนึ่งพี่กั้งพาเดินทางนิดหน่อย
อ๋อย้อนกลับมาเมื่อกี้อยู่ในเมือง เมื่อกี้ไปขึ้นเครื่องที่หัวสนามบินเสร็จแล้วไปลงเครื่องที่นาจะหลวย <laughs> ตอนนี้บินกลับมาแล้วอ่ะบินกลับมา
Yes แล้วก็ จ้า I be back
ครับมาลงเครื่องในเมืองก่อน
<laughs> กลับมาหาหาดคูเดื่อ
ครับ อ๋อมาหาดคูเดื่อนี่มีเพื่อนนะถาม
อืม
บอกผมเพื่อนมาจากกรุงเทพถามว่า จากที่บนมีอะไรแนะนำผมหาดคูเดื่ออ๋อ ติดทะเลเหรอบนติดทะเลเหรอมีหาด
อุบลมีทะเลใช่อุบลมีพัทยาด้วย <laughs> มีหาดค่ะมีหาดอุบลมีหาดเห็นไหมน้องนัท
มีหาดนะครับพัทยาก็มีนะครับ ในตัวเมืองมีหาดด้วย
เออ
อุบลบีชหาดคูเดื่อ
เออใช่ใช่ มันเป็นอะไรที่แบบว่า
ครับ
เข้าไปก็ ทุกคนถ้าเป็นคนอุบลจะรู้จักแพ แต่ละแพที่เราจะชอบไปนั่งกินนะคะ
ครับ
ทีนี้ของที่ดินแปลงนี้ จะอยู่ตรงข้ามกับแพปทุมมาอันนี้ก็ไม่ได้
อันนี้
ให้โฆษณาอะไร
มีโฆษณาอะไรบ้างโฆษณาแฝงเหรอเนี่ย
โฆษณาแฝงจริงๆดิ
มีสปอนเซอร์จากแม่ปทุมมา
ฉันอยากจะบอกว่าแพวารุณีไม่ใช่นะคะ
อ๋อ
คือตรงข้ามกับแพ ขับรถเข้าไปหน่อยนึงนะคะก็
ครับ อ๋อตรงนี้อ๋อนึกออกแล้วพี่กัน
เลยมาไม่ไกล
อยู่ในโซนของทางเข้าของแพเลย
ใช
ถูกไห่ม
ถูกในรูปที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือถ้าเลี้ยวถ้าดูจากรูปขวามือนี่ก็คือแพแล้วค่ะก็คือ
ครับ ครับ อืม
ลงหาดได้เลยนะคะอุบลมีหาดค่ะ
มีหาดคูเดื่อ
<laughs> ซ้ายมือนี่คือที่ดินที่ถมแล้วพร้อมสำหรับสร้างบ้านถมไปได้นานแล้วนะคะก็ พร้อมสร้างบ้านความยาวของที่ก็แปลงตั้งแต่ ต้นเสาเนี่ยแหละค่ะหลังคาแดงเนี่ย
20 เมตรได้ประมาณ
ยาวไปถึงตรงโค้งเลย
โอ้30 เมตรหน้ากว้าง30 เมตร20 30
น่า จะ กว่านั้นด้วยนะคะน่าจะกว่า เพราะว่าจากหลังคาแดงนี่ใช่ไหมแล้วก็ยาวไปตรงถึงโค้งจากรูปเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ
ครับ
ก็ น่าจะประมาณ40ไหม
อืมหน้าประมาณ 40 เมตร
40เมตรได้ ใช่ใช่ เหมาะอยู่นะคะมันเป็นทางยาวไง
หน้ากว้างยาวปรับถมแล้วเนาะ
มันโอเคอะค่ะเป็น
วันนี้ปรับจากที่ดินไปแล้วใช่ไหมครับ
ปรับถมแล้วใช่ค่ะปรับถมแล้วแต่ถ้าชอบสูงกว่านี้ก็คือปรับถม เพิ่มอีกของเราคือมีแนวรั้วให้นะคะทำรั้วแล้วเพราะว่าเราต้องถมดินใช่ไหมแล้วก็
เพิ่มอีกครับ รอบแปลงเลยไหมครับ
กั้นไว้เรียบร้อยแล้ว
กั้นรอบแปลงเลยไหม รวม
จนถึงข้างหลังเลย
โอ้
เขาก็ทำเยอะเหมือนกันนะคะเจ้าของเพราะว่าตอนแรกว่าจะสร้างเองไง
ทำเยอะนะครับเนี่ย อืม
แต่ว่าตอนนี้คือน้องก็อยากจะขายเพราะว่า อาจจะอยากจะแบ่งให้กับคนที่เขาอยากทำธุรกิจจริงๆหรือว่าทำบ้านพักตากอากาศก็ได้
ครับ ถ้าเป็นบ้านพักต่างอากาศตรงนี้รู้สึกว่าถ้า
จะเห็นวิวแม่น้ำมูลเด้
พระอาทิตย์ตกตรงนี้สวยมากเลยนะ
ใช่ใช่
วิวฝั่งหาดคูเดื่อเนี่ยถ้าตอนเย็นเนาะ
ก็จะไม่เหงาเท่าไหร่
ใช่ครับ
อืม
ไปดูตอนเย็นนะถ้าใครแบบ เลิกงานเร็วลองไปตอนเย็นลองดูพระอาทิตย์ตกดินสวยมากนะโซนนั้น
ก็จะ เออ เหรอต้องไปเป็นคู่ไหม
เป็นขี่ก็ได้นะครับ
เป็นกี้ <laughs> เดี๋ยวน้องปีบอกว่าเดี๋ยวขอไปหาเอาข้างหน้า
นะ โอ้ยคนนั้นอย่าไปพูดถึงเขาเลยคนนี้ พูดเขาเยอะคนนั้นน่ะ
เดือดร้อนโปรดิวเซอร์อีกแล้ว
ลำบากอย่างนี้นะ
ตรงนี้นะคะก็คือพี่กั้งว่าเข้าไปแล้วก็มันก็ มันเป็นทำเลอยู่แล้วเป็นโซนนิ่ง
เป็นโซนท่องเที่ยวของอุบลเนาะ
ท่องเที่ยวของอุบลนะคะ
ครับ
เหมาะมากเหมาะมาก ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์เทศกาลใดๆก็จะไปนั่งไป
ครับ
hang out ไป กินลมชมวิวกันอยู่ที่หาดนั่นแหละ
เที่ยว เที่ยวได้ทุกทั้งปี
ทั้งปีถูกถูก
หาดคูเดื่อเพราะเป็นแพอาหารเนาะ
ใช่
วันหยุดไปกินข้าว
ใช่ ตรงนี้ทำธุรกิจได้
ครับ
ในส่วนหนึ่งที่พี่กันน้องนัทคิดว่าทำอะไร
ตรงนี้เหรอครับ
อืม นอกจากบ้านพักตากอากาศ
อืม
รีสอร์ทเล็กๆไหม
รีสอร์ทก็เหมาะนะฮะรีสอร์ทก็เหมาะอยู่
อืม
ถ้าต่างอากาศก็ ตรงนี้ก็ต้อง โอ้เนื้อที่2 ไร่เนาะ ต่างอากาศก็น่าจะอยู่ประจำ
2ไร่3 งาน 53ตารางวาเลยนะเกือบ3ไร่เลยนะ
โอ้ เหมาะกับไดกอล์ฟใช่ไหม
เหมาะกับแดกโก
<laughs> ไดกอล์ฟ
เออว่ะ
สนามฟุตบอลยังได้นะเนี่ย
เนาะ เออใช่ใช่
ถ้าเป็นต่างอากาศเนาะ
ใช่แล้วก็ทำ คาเฟ่คูลๆหน่อยเนาะแบบเออ
ครับ โซนนั้นคาเฟ่ตอนนี้น่าจะมาสองที่
ใช่ไหมตอนนี้เห็นเปิดใหม่ที่หนึ่งที่เห็นอยู่ใช่
ใช่ ที่ใหม่ล่าสุดก็เปิดตัวแล้ว
อันนั้นก็น่าไปนั่งเหมือนกันนะโซนใหม่
โซนคาเฟ่
เออ
โซนหาดคูเดื่อแถวนั้น ทำเลดีนะแต่ว่าก็ยังลงทุนได้
ก็ยังได้อยู่นะพี่ว่าก็ยังได้อยู่
ปรับเป็นโซน ท่องเที่ยวไปทั้งหมดเลยก็น่าจะได้
ค่ะค่ะก็คือเหมือนแบบบ้านเราก็เลือกอบจกันใหม่แล้วนะก็คืออาจจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นใน
ครับ
field ของพี่กั้งนะว่าพัฒนาเศรษฐกิจเอื้อให้กับ
อืม
นักลงทุนหรือผู้ประกอบการต่างๆให้เศรษฐกิจบ้านเราอ่ะเฟื่องฟูขึ้นพ
ครับ
ี่กั้งว่าแต่ละแปลงแต่ละที่ดินน่าจะตอบโจทย์ให้กับ นักลงทุนหรือนักพัฒนาอสังหาให้มาทำอะไรให้บ้านเราได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะแล้วก็เม็ดเงินจะได้สร้างเข้าบ้านเราได้เยอะมากขึ้นในความรู้สึกของพี่จากที่ย้ายมาอยู่อุบลได้10 ปีเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็อยากจะเห็นบ้านเมืองเราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีนะคะต่อให้มันมีโควิดแต่ถ้า และถ้าช่วยกันทุกๆฝ่ายพี่กั้งว่าน่าจะรอด คือน่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำก็ฝากที่ดินแปลงเศรษฐกิจแปลงนี้ด้วยนะคะราคา 8.9 ล้าน
ครับ
ค่ะสำหรับ2 ไร่ 3งาน 53 ตารางวา
เผื่อมีนักลงทุน อยากสร้างแลนด์มาร์ค
ค่ะเผื่อมี
2 ไร่3งาน
53ตารางวา
53งานครับ
เผื่อใครอยากสร้างแลนด์มาร์คเหมือนที่น้องนัทบอกนะคะแลนด์มาร์คเช็คอินแห่งใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเผื่อมีนักลงทุนอยากสร้างแลนด์มาร์คฝั่งนี้
เป็นอะไรที่เดินทางก็ไม่ได้ยากมากแล้วก็ถนนหนทางก็ดีหมดเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้ทำถนนใหม่ด้วยเข้าโอเคเลย
ถูกทางเข้าโอเค
ดีเลยครับ
ดีมากด้วยแล้วก็สองข้างทางระหว่างทางที่กว่าจะไปถึงตรงแลนด์มาร์คแห่งนี้ก็จะท่านก็จะผ่านร้านกาแฟเยอะแยะมากมายที่จะไป
กินจนตาค้างอะฮะ
<laughs> กว่าจะถึงที่พัก
ก่อนจะถึงที่พักกินจนตาค้าง
<laughs> เขาจะได้เช็คอิน
วันก่อนผมไปนอนไม่ได้อยู่3 วัน
นะคะสายกาแฟเส้นนั้นก็เยอะมากน่าเช็คอินหมดเลยอ๋อ
ผมหลงผมหลง
โอ้พี่กังก็อุตส่าห์
ยอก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 
หยอกหยอกหยอก นะคะก็ซับ3ซับนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีเท่านี้ก็มีเยอะแยะมากมาย
เยอะครับ Wanwarin มีเยอะ
ใช่วันนี้ก็เอามาเป็นกับแก้มอันนี้กับแก้มนะคะ
เพราะว่าเราดื่มอยู่
เราชนน้ำเปล่ากันอยู่ค่ะ
เราดื่มอยู่ครับ
นะคะก็ฝากด้วยนะคะว่า
ครับ
ซับของWanwarinมีอีกมากมายนะคะแล้วก็ฝาก EP หน้าๆต่อๆไปเรื่อยๆนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับกั้งแล้วก็น้องๆแล้วก็บอสอุ้มที่เราเปิด
ครับ
channel นี้ให้กับทุกๆคนได้
ขอบคุณบอสนะฮะ
มาช้อปปิ้งนะคะขอบคุณบอสมากๆเลยที่เปิดโอกาสให้เราได้เอาซับดีๆมานำเสนอในช่องWanwarinแห่ง
บอสน่ารักมากครับ
นี้ Marketplace Wanwarin Marketplace นะคะอย่าลืมนะคะ
Market Place
EP นี้เป็น EP 52 ดูย้อนหลังได้ทุกเมื่อ
ใช่ครับเรามีช่องของเราด้วยนะครับ
นะคะ ใช่แล้วฝากด้วยน้องนัท
ครับ
ฝากทางบ้านได้เลยค่ะ
ฝากทางบ้าน ผมมาทุก EP ผมมาบ่อย
น้องนัทเขา
แต่ต้องฝากพี่กั้ง
ใช่
นานๆมาที
นานๆมาทีเพราะว่าหาเวลาว่างมานะคะวันนี้ว่างว่างค่ะวันนี้ก็เลยมา
ครับงานเยอะครับ
พบปะกับทุกๆคนนะคะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซับสวยๆของกั้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ซับอื่นๆอาจจะตามมาทยอยมานะคะเดี๋ยวกั้งหาวันที่กั้งสะดวกมากๆแล้วเดี๋ยวกั้งจะมาเจอกับ
ครับ ครับ
น้องนัทเจอกับทุกๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็
ครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามของทุกๆคนนะคะที่มาดูแลมาดูกั้งตั้ง2 ล้าน
66 ล้านคนครับพี่กั้งครับ
เอาเหรอคะ66 ล้านเหรอคะ
ขอบคุณ 66 ล้านคนครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะน้องนัทสวัสดีค่ะ
ครับ